รับบทตอนมีนกเปลี่ยนกับพระเอกดอกดิน
สิบอาจารย์ธรรมโชติขวัญเมืองรับบทเป็นนกยักษ์ มันมีฤทธิ์ พิษความรัก มีอุปสรรค ไม่สน ก็เพราะแม่เพชรรา เลยใช้คาถาแปลงกาย ว่าอวดลวดลายอีกครั้ง ให้แม่นางเห็นผล รำตัวใหญ่ ปีกยาว ข้างหนึ่งก้าวว่าเส ในตาแดง แข้งมีเกร็ด ว่าคนเป็นเพชรทุกคน มีงวงจงอย ปากงุม ว่าหางเป็นพุ่ม ขยายแผ่ มีอิทธิฤทธิ์ ใช้จิตกระแส นับไปตั้งแต่ เบื้องต้น ต้องใช้เล่ห์กล มนต์คาถา ให้เพชรรา ลงกล
เพราะความรักครับ ราชบุตรขวัญเมืองในร่างขวัญชัย จึงแปลงกายเป็นนกยักษ์ หวังให้เพชรราได้เชยชม แต่เขาจะหารู้ไหม นี่คือกลลวงสำหรับเพชรรา ชมความมาตรฐานด้านหน้าเวทีจากพระเอกดอกดิน ลูกท่าเรือ ขอบคุณเอฟเฟกต์จากน้องบาสด้วยครับ เป็นศิลปินต้องมีศิลปะ การไล่รำชุดนี้ฝึกสอนโดยพระเอกมนรักอเนกลาภ เป็นพระเอก หุ่นงามรำสวย พระเอกดอกดินลูกท่าเรือครับ ต้องแข็งแรงและแข็งแกร่ง ดูการรำในชุดนกยักษ์ ท่านใดชื่นชอบครับจะให้รางวัลก็ขอเชิญ